เป็นต้อกระจกครับ พอกินยานี้แล้วก็ ไม่ขัดไม่เคืองเลย แสบคันก็หาย เมื่อก่อนก็คันอยู่
ค่ะ
มองแสงแดดได้สบาย
ตอนนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนักๆก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ
ค่ะ
ประมาณกล่องที่2มันก็
ค่ะ
เริ่มแบบตามันจะมองภาพใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
ชัดขึ้น
เป็นต้อกระจกตาเสื่อมหลังจากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีคอนแทคนะครับทำให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่รถยนต์ได้มากขึ้นครับ
ชื่อสำริดโสภาพอายุ 83 ปีแล้วครับ เป็นต้อกระจกครับ มองเห็นฟ้าฟ้าฟางๆไปงั้นแหละ มองไม่เห็น
อืมค่ะ
และมองแสงสว่าง แดดจ้าๆนี่ไม่ได้เลย พอแต่กินยานี้แล้วก็ เห็นมั่ง
จ้ะ
แจ้งก็เก่ามองได้ไม่ขัดไม่เคือง
ค่ะ
มองแสงแดดได้สบาย ก่อนหน้านี้มีน้ำตาไหลเหมือนกันครับ
ค่ะ
มันขัดตา
ค่ะ
ตอนนี้ก็พอกินยานี้แล้วก็ ไม่ขัดไม่เคืองเลย
ค่ะแสบคันหายไปไหมคะ
แสบคันก็หาย เมื่อก่อนก็คันอยู่
อืมดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ชื่อจันทนี กัมมราชนะคะ อายุ 55 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนักๆก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นเบาหวานขึ้นตาค่ะมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือมันจะมีเส้นเลือดขึ้นที่ดวงตาดำอะนะคะแล้วก็พอืไปขยี้ปุ๊บมันก็จะแตกเต็มตาทำให้ตามองไม่เห็นนะคะ
อ ม อาการรู้สึกดีขึ้นตั้งแต่การทาน D-Contact กล่องแรกเลยไหมคะ
กล่องแรกยังไม่ค่อยเห็น ยังสังเกตไม่ได้อะค่ะ
จะดีขึ้นในช่วง
ค่ะค่ะ ประมาณกล่องที่2มันก็
ค่ะ
เริ่มแบบตามันจะมองภาพใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
ชัดขึ้นเส้นเลือดฝอยแตกค่ะแตกเต็มตาดำตอนนี้
ค่ะ ค่ะตอนนี้
เลือดเห็นไปตรวจหมอหมอบอกว่า เลือดตาบนตาล่างเนี่ยคือมันจางแล้วมันไม่มีแล้ว
ค่ะก็จางแล้วก็ไม่มีดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็ดีค่ะดีขึ้นค่ะ ตอนนี้สภาพตาก็จะเหมือนกับก่อนที่จะเป็นน่ะค่ะก่อนที่เบาหวานจะขึ้นตา
อ๋อ
ชื่อรณกรรอดสันเทียนะครับ
ค่ะ
อายุตอนนี้ก็57 ปี
ค่ะ
นะครับสายตานะครับสายตานี่เป็นต้อกระจกตาเสื่อม แล้วก็สายตาสั้นประมาณ
อืม ค่ะ
1,200นะครับวิสัยทัศน์ในการมองแย่มาก
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้หลังจากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีคอนแทคนะครับ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับป้ายทะเบียนรถคันหน้า ที่อยู่หน้าเรานะฮะก็มองอ่านออกแม้กระทั่งตัวจังหวัดทำให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่รถยนต์ได้มากขึ้นครับ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-Contact ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-Contact ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-Contact